สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา DIY ของขวัญ 2 ชิ้นนะคะ แต่เป็นธีมเดียวกันคือธีม Message ลับค่ะ อุปกรณ์สำหรับของชิ้นแรกนะคะ ก็นิดเดียวไม่มีอะไรมาก ก็มีกระดาษขาว แล้วก็ด้ายสีแดง ด้ายสีเงินหรือลวดเส้นเล็กๆนะคะ ปากกาสีตามชอบ แล้วก็ขวดโหลค่ะ เริ่มจากตัดกระดาษนะคะ กะความกว้างของกระดาษให้พอดีพอดีกับขวดที่เรามีค่ะ จากนั้นก็เริ่มเขียนจดหมายรักของเราได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็พันด้วยด้ายสีแดงค่ะ ตอนพันด้ายสีแดงนี่นะคะ เราก็เอาด้ายสีเงินเล็กๆ หรือว่าลวดบางๆ มาลอยไว้กับด้ายสีแดงอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดกระดาษเป็นรูปหัวใจเล็กๆ ห้อยไว้ตรงปลายด้ายสีแดงค่ะ จากนั้นก็กะความยาวของด้ายกับขวดนะคะ แล้วเราก็นำมาติดให้อยู่กึ่งกลางของฝาขวด ปิดขวดตกแต่งฝาขวดตามชอบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมาเป็นชิ้นที่2นะคะ ชิ้นที่2เนี่ยเป็นโหลใส่ Fortune Cookie ซึ่งใน Fortune Cookie เนี่ยเราจะใส่ข้อความลับๆของเราไว้ข้างในได้ แล้วในโหลเนี่ยเราก็จะใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วยนะคะ อุปกรณ์ก็มีช็อกโกแลตนะคะ ขวดโหล กระดาษลวดลายต่างๆ แล้วก็แผ่นซีดีค่ะ เริ่มจากใช้แผ่นซีดีวาดเป็นแบบกลมๆบนกระดาษนะคะ แล้วก็ตัดตาม แบบได้เลยค่ะ แล้วก็เขียนข้อความบนกระดาษเล็กๆนะคะ อันนี้เราจะเอาไว้ใส่ไว้ในตัว Fortune Cookie ค่ะ แล้วเราก็เริ่มพับกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความของเราไว้ข้างใน แล้วก็ติดเทปกาวสองหน้าแบบบางๆไว้นิดนึงนะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็จัดใส่ขวดโหลได้เลยนะคะ ตกแต่งขวดโหลให้สวยงาม ห้อยการ์ดเล็กๆสักใบหนึ่งก็น่ารักดีนะคะ เสร็จแล้วค่ะทั้ง2ชิ้น ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากไว้ในกล่องคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ